สวัสดีค่ะ ต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้ที่เป็นหน่อชิด ตอนนี้เริ่มแยกกอชัดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แยกกอออกมาชัดแล้ว นี่ค่ะ เป็นกอกอของใครของมันเลยนะคะ โตเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ที่เป็นหน่อสมบูรณ์กอสมบูรณ์ก็มี1มี2มี3นะคะ ฝั่งนี้เป็นกอเล็กๆนะคะ ที่เขาจะแยกออกมาอีกนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นอีก นี่ค่ะ 2-3 ต้นนะคะเพื่อนๆค่ะ พอรากเขาเดินดีแล้วต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้ ถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะ จะแยกกอชัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าปลูกหน่อแยกนะคะ เนี่ยค่ะ ถุงเงินถุงทองตัวผู้ปลูกหน่อแยกนะคะ กอเขาก็จะใหญ่ โตได้ดีกว่าหน่อชิดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วหลอดใบใหม่นี่ออกมาเร็วมากๆเลยนี่ค่ะเพื่อนๆ ใบนี้เพิ่งโผล่ออกมานะคะ ยังไม่พ้น ท้องของก้านแม่เขาเลยนะคะ หลอดใบใหม่เนี่ยโผล่ออกมาแล้วนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าปลูกเนี่ย ใบดกนะคะ ทรงพุ่มสวยค่ะ นี่ค่ะ หน่อชิด แม่ดอลล่าจะเอาไว้สัก3หน่อนะคะ กระถางนี้ ไม่งั้นก็จะเคาะกระถางแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็แยกหน่อ ที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ แยกออกมานะคะ แล้วก็แยกฝั่งนี้ออกมานะคะ จะให้ กระถางนี้เป็น3หน่อชิดนะคะ เพื่อนๆค่ะ เลี้ยงลองดูนะคะว่าเขาจะโตได้เหมือน ถุงเงินถุงทองตัวเมียหรือไม่ จะต้นสูงใหญ่ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็การออกหน่อออกไหลเนี่ยจะเร็วเหมือนถุงเงินถุงทองตัวเมียหรือไม่นะคะ ก็ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าก็จะ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็สับไปสับมานะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกเนี่ยโตขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็มีหลายรุ่นค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ใบของถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทั้งใบทั้งก้านทั้งลำต้นนะคะ เขียวอีหมดเลยนะคะ ลักษณะใบก็จะไม่เหมือน ใบอื่นๆนะคะ เป็น ใบที่ไม่สมมาตรค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย เข่งนี้น่าจะให้ไหลก่อนนะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่กว่านะคะเพื่อนๆใหญ่กว่ากระถางเมื่อกี้นะคะ ก้านของเขาเนี่ยมีความยาวที่เยอะขึ้นนะคะ ใบก็มีลักษณะที่ เรียว นะคะ เนี่ยเหมือนใครเอามีดมาปาดอย่างนั้นน่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็มาลุ้นกันนะคะ พอเขาเกิดไหลแล้วไหลที่เอาไปชำถุงเงินถุงทองตัวผู้เนี่ยจะได้ต้นถุงเงินถุงทองตัวเมียกลับมาหรือไม่นะคะเพื่อน นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย การเลี้ยงก็เลี้ยงเหมือนกันค่ะ ทั้งดิน ที่ปลูกก็ ใช้สูตรเดียวกันดินหมักใบไม้3นะคะ ปุ๋ยคอก1นะคะ การให้น้ำให้แสงก็เหมือนกัน ชอบน้ำนะคะ แสงแดดก็คือให้เต็มวันไปเลยนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ ปลูกทีหลังนะคะ จะโตเท่าถุงเงินถุงทองตัวเมียแล้วนะคะ แต่ทรงพุ่มของเขาจะเป็นแบบชะลูดขึ้นนะคะ ไม่เหมือน ถุงเงินถุงทองตัวเมียเขาจะมีลักษณะที่ ก้านใบแผ่กว้างนะคะ ส่วนถุงเงินถุงทองตัวผู้เนี่ย ก้านใบเขาจะแบบ ชะลูดขึ้นนะคะ เพื่อนๆทรงพุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย น่าจะต้นสูงใหญ่เป็นเม็ดๆอยู่นะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้ว ลำต้นของเขานี่ยังโตไม่สุดค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 70-80 เซนแล้วนะคะ 2 ฟุตได้นะคะ 2 ฟุตกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่ายไม่มี ปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าใบเหลืองเหมือนกับถุงเงินถุงทองตัวเมียนี่แหละค่ะเพื่อนๆไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ปลูกแบบนี้เนี่ย รอดทุกต้นนะคะ โตทุกต้นสวยทุกต้นนะคะเพื่อนๆง่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้กาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องมาผสมเลยค่ะ ใช้ดินล้วนๆนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกแค่นั้นนะคะ ปลูกไม้ประเภทว่าน ประเภทบอนเนี่ยโตเร็วงามดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็แตกหน่อแตกไหลได้ดีนะคะ นี่เลย พอปลูกถุงเงินถุงทองตัวเมียกับตัวผู้คู่กันนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ความแตกต่างก็ มีเห็นได้อย่างเด่นชัดนะคะ ตัวเมียเนี่ยลายด่างใบเป็นรูปหัวใจนะคะ ทรงพุ่มแผ่กว้าง ส่วนตัวผู้ใบเขียวค่ะ ไม่มีความด่างเลยนะคะ ใบเรียวลักษณะใบไม่สมมาตรนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่สมมาตรก็คือไม่สมดุลเลยค่ะ บางครั้งใบอาจจะ กว้างออกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ บางใบอาจจะกว้างออกไปด้านหนึ่ง บางใบก็คือ เหมือนจะเป็นรูปเรียวๆไปเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตามตำราก็บอกว่าให้ปลูกคู่กัน ถุงเงินถุงทองตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ก็ได้ของคู่กันแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> คู่ผัวตัวเมียแล้วนะคะถุงเงินถุงทองตัวผู้ ถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะ ปลูกแบบแม่ดอลล่าปลูกนะคะเพื่อนๆ รอดทุกต้นค่ะ confirm ค่ะ รอดทุกต้น สวยทุกต้นนะคะ แล้วก็ได้ชมนานๆยาวๆไปเลยเป็นปี2ปีเลยนะคะ หนึ่งต้นเนี่ยเราก็ดูแลไปค่ะนะคะ จนกว่าเขาจะออกดอกยุบหัวนะคะ ถึงระยะนั้นเราก็มีต้นใหม่ที่เราขยายพันธุ์ไว้รอขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถุงเงินถุงทอง ตัวเมียที่เลี้ยงมาเนี่ยระยะการให้ไหลก็ 7-8 เดือนก็ให้แล้วอย่างเข่งนี้นะคะเพื่อนๆก็ให้ไหลแล้วสามารถที่จะขุดไหลออกไปชำได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ความงาม กับไม้มงคลนะคะ ที่ปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่ายแล้วก็สวยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ มาแวะดูเนาะมาดูความสวยงามของถุงเงินถุงทองทั้งสองชนิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ถุงเงินถุงทองตัวผู้ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แม่ดอลล่าตั้งแม่อยู่นะคะ ยังไม่ได้ขยายพันธุ์ค่ะ ต้องรอให้เขาเกิดไหลนะคะ ถึงจะได้ขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนนะคะ ตอนนี้ก็มาชมต้นที่แม่ดอลล่าปลูกพลางๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ